สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ช่องตั้มป่ะล่ะนะครับมาทำ challenge ตามที่เพื่อนๆคอมเมนต์นะครับ Pepsi 2ขวด แล้วก็ Mentos ผมคิดในใจแล้วว่าสภาพ ไม่น่ารอดนะ <laughs> เป็นไงเดี๋ยวไปลุยกัน ตอนแรกผมคิดว่าจะถอดเสื้อก่อนดีไหม เปิด Pepsi กัน ผมว่าเละแน่ๆเลย นี่บรรยากาศ ที่บ้านนะ ดู Mentos นะ Mentos นะเพื่อนๆ แล้วก็ Pepsi 1.5 ลิตร จะเต็ม ถอดนาฬิกาที่ไว้ ผมว่าพุ่งแน่เลยเพื่อนๆ โอ้โห โอ้โห ดู เพื่อนโคตรซ่าเลย ดูดิ โอ้โห ต้องเม็ด อีกเม็ดหนึ่งครับ จับไปแล้ว มันซ่าแค่ตอนแรกนะเพื่อน เพราะว่าผมเอาอยู่อยู่ โอ้ซ่า ซาท้อง ได้ยินเสียงมันนอนนะ อยู่ก้นขวด เนี่ยฮะ Mentos เดี๋ยวนี้เดี๋ยว ผมใส่ไปเลย3 เม็ดนะครับ ดูว่าจะเป็นไง เมื่อกี้ก็พุ่งเลยนะ ขออนุญาตถอดเสื้อก่อน เมื่อกี้ Mentos รสเมลอน เมลอนนะ โซดา ต่อไปสตรอเบอรี่ แต่มันไม่ค่อยพุ่งนะเพื่อนๆหรือว่า มันเป็นยังไงผมก็ไม่แน่ใจ แต่ผมเคยเห็นในคลิปว่ามันพุ่งมากเลยนะ3 เม็ดรวดคราวนี้3 เม็ดรวด เรียนเพื่อน ขอเคลียร์กันในปากก่อน เป็น Pepsi ไม่มีน้ำตาลนะ ผมชอบกินแบบไม่มีน้ำตาล แต่นี้ เพื่อนๆ challenge มาก็จัดให้ <laughs> พรุ่งนี้ก็พยายาม ทำคลิปให้ได้อาทิตย์ละครั้งนะ หาเวลา ไปแล้วนะ3 เม็ดนะเพื่อนๆ ว่าแล้ว กูว่าแล้ว สุดยอดเลย โอ้โหพุ่งจัด คือ ยิ่งใส่เยอะมันยิ่งพุ่งนี่เองผมว่าแล้วตอนแรกใส่ไปแค่ เม็ดเดียวใช่ไหมเม็ด2 เม็ดอะมันก็พุ่งมา แต่นี่คือว่าโอ้โหไม่ทันอะ หอมสตรอเบอรี่เลย อันนี้3 เม็ดอะ โอ้ย ตอนแรกแบบ ผมกะแบบว่า อึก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 แล้วนะ ไม่ไหว จะพุ่งออกจมูก ช่วงนี้พยายาม จะ ลดความอ้วนหน่อย คือแบบ จันทร์ถึงศุกร์ผมก็ทำแต่งาน บางทีก็ต้องทำเสาร์อาทิตย์ด้วยก็ จะไม่มีเวลา Mentos นะเนี่ย สีมันซีดหมดเลย มันน่าจะไปทำปฏิกิริยาอะไรบางอย่าง โอ้ ไม่ไหว โอ้ ซาท้อง มันน่าจะไปทำปฏิกิริยากับแก๊สนะเพื่อนๆ เพราะว่า หลังจากที่มันพุ่งตอนแรกมันก็ ไม่ซามาก โอ้ย แต่ตอนนี้อิ่ม อิ่ม <laughs> หมด ซี่2 ขวดกับ Mentos ยังอยู่ในปากผมอยู่เลย Mentos จัดไปครับ ตามคำขอ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องตั้มป่ะล่ะด้วยนะครับ อยากให้กินอะไรฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ ไปละ บ๊ายบาย